อืม
เฮ้ยแล้วจะตบทำไมล่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
สวัสดีครับทุกคนเจอกับผมNONTAWAT N T นะครับผมนี่ครับเสื้อคอลเลคชันใหม่ครับไปซื้อได้นะครับผมนี่เป็นแบบนี้เห็นไหมเห็นไหมอุเจเมงเก่งด้วยเห็นไหม
อืม อืม
นี่นะครับผมสามารถไปซื้อได้นะครับ
ใครไม่ซื้อก็อาจจะโดนซัดนะครับผม
มึงจะโดนซ้อยก่อนแล้วมึงจะพูดทำไม
ซื้อกันไอ้สัตว์
สวัสดีครับผมมีแก้วด้วยนะมีแก้วด้วยแบบนี้นะครับผมสามารถไปซื้อสินค้าได้ที่ไอ
เจ้า
จี NONTAWAT N T Clothing นะครับผมแล้วก็ TikTok nontawat clothing นะครับสามารถไปซื้อได้นะครับวันนี้จะมาทำอะไรคุณเจมพูดไปเลย
กูไม่รู้
มึงจะไม่รู้ได้ยังไงเดี๋ยวดูคุณเสือคุณเสือขยันนะเสือสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ทำไมขยันจังช่วงนี้เก็บเงินแต่งเมียเหรอ
ใช่
โอเคเนี่ยไปดูรถไปดูรถคุณเจมรถผมเสร็จแล้วนะ
อืม
วันนี้รถติดนะครับผม
เอาจริงไหมเก็บเงินเพื่อเติมน้ำมันไปเอารถไฟฟ้าที่สุรินทร์
อ๋อเออว่ะพี่เสือแม่งไม่เอาสักทีวะ
เออนี่แหละเดี๋ยวว่างแล้วไปเลย
เออเดี๋ยวไปเอารถพี่เสือด้วยนะครับผมหาวันไปเอารถพี่เสือแล้วก็วันนี้ก็จะไปแข่งแล้วนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวจะแข่ง
อืม
ถ้าถามว่าแข่งกับคันไหนแข่งกับไอ้กระจอกนั่น
อ้าวมึงว่ารถกูสี่หมื่นเจ็ดเลยนะเว้ย
มึงยอมรับความจริงไป
ว่า
ว่าไม่ใช่รถมึง
รถกูครับ
มึงจะรถมึงได้ยังไง
รถกูอ่ะ กูซื้อ
แล้วแต่มึง
อ่ะมึงฟังกูถ้ากูยอมรับไปอ่ะแล้วกูจะทำ story ต่อยังไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแข่งให้ดู
<laughs> เออ
วันนี้มาเปิดคลิปให้ดูเฉยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแข่งแล้วนะครับลองนี่แหละว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
คัดเอา
นี่เปลี่ยนอะไรใหม่หมดนะนี่ดูดิทุกคนดูนี่ทุกคนดูความแรงของรถผมนี่ที่เปลี่ยนมาเป็นไง นี่ก็คือแบบมีแบตเพิ่มมาเดินสายไฟใหม่คือทำอะไรใหม่หมดเลยนะครับผมอันนี้
อืม
อันนี้วิ่งประมาณร้อยกว่าแล้ว
อืม
จากเดิมๆมันเท่าไหร่นะที่เคยขับ
แปดสิบ
แปดสิบ
แปดสิบกว่าโอเคเออประมาณนั้นแหละแล้วตอนนี้มันคือมันมันร้อยกว่าแล้วร้อยยี่ร้อยอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลองดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมไปเดี๋ยวไปลองพรุ่งนี้
หก อืม เจอกูเลย
มึงมาดิไอสัตว์รถแม่งยังจอดเป็นสังอยู่ไหนกระจอก
เออ ไม่มึงจะเอากับรถน้ำมันก่อนใช่ไหม
กูได้หมดแหละ
พรุ่งนี้มึงเจอกู
กูได้หมดแหละ
นี่กูอยากข่วนหน้ามึงจริง
เออ มึงดูคลิปจบก็ไปซื้อเสื้อผ้าเลยนะ
มึงพูดมึงกับใครอ่ะ
กับคนดู
อ๋อโอเค
ก็ก็ไปซื้อเสื้อผ้า
เดี๋ยวดิ ก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อผ้ากันใส่ด้วยนะครับผมเสื้อผ้ากางเกงนี่หน้าร้อนต้องมีนะขาส้งขาสั้นมีหลากหลายแบบนะครับผมสามารถไปซื้อได้หน้าร้อนต้องมีนะครับผมต้องมีต้องมีใส่กันนะครับผมเพราะว่าการที่เรามีมันก็ทำให้เราแบบ แบบนี้ ฮะ <laughs> กินอะไรเพลินไปหน่อยแต่ครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมในวันพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวเราตื่นมาก็เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับบ๊ายบายครับ มีอะไรบอกไอ้ส้มไหม
ส้ม อย่าเม้นกวนส้นตีนพี่มากนะในช่องพี่อ่ะเม้นเองอ่ะกวนส้นตีนสุดแล้วนะส้ม <laughs>
ไม่หรอ ไม่หรอ
กูไม่มีอะไรหรอกแต่มึงอ่ะมีปัญหากับกูหรือเปล่า
เดี๋ยวกูตอบ ตีมันนี่ดิ เนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย
กูยังไม่ทันพูดอะไรเลย
จะแข่งหรือจะคุย
มาดิสัตว์มา
มึงจะแข่งหรือมึงจะคุย
มึงมามึงมาเมื่อไหร่ก็ได้กูอ่ะคนอย่างกูอ่ะ
กูถามว่ามึงจะแข่งหรือมึงจะคุย
เมื่อไหร่ก็ได้กูพูดแค่นี้แหละ
พี่ชายพี่จะแข่งหรือพี่จะคุยเนี่ย
ลงจากรถกูก่อนก่อนพูดอะไรอ่ะ
step อะไรเดี๋ยวมากูขอเจาะ step ก่อนแป๊บนึง คนดูฟังผมนะ คนดูด้วยคนดูพิมพ์ว่าหรือใครก็แล้วแต่พิมพ์ว่าเฮ้ยพี่ไปเที่ยวทีคือผมอะทั้งใจตัวใจเงินหรือแม้กระทั่งรถคันนี้คันโปรดพร้อมหมดแล้วแต่คนที่ไม่พร้อมคือไอ้นี่รถมึงอยู่ไหน
อีกห้าวันเจอกู
แบบมันมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวประมาณสี่ห้าวันมา
เห็นไหมล่ะ โดนแดกอยู่แล้วมึงไม่ต้องพูดหรอกไม่ต้องมาส่องหากูหรอก
กูไม่ได้เกี่ยวว่าโดนแดกไม่โดนแดกอะไรปัญญาอ่อนมันเกี่ยวกับว่ามันขับได้หรือไม่ขับได้
ขับได้ครับเดี๋ยวก็มา
ท้าแม่งอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นเขาก็พร้อมไปถึงไหนแล้ว
ไม่มีอะไรพูด
นี่มาดูนี่มา ขอเจาะอีกรอบหนึ่ง
ยกขึ้นได้เลย
คนดูเนี่ยอยากเห็นว่าเป็นยังไง
คันนี้พร้อม service ตลอด
นี่
พร้อม service คือพร้อมพังตลอด
ดูนี่นะ ปัญญาอ่อนเดี๋ยวกูถีบหน้า <laughs> นี่ครับผมเป็นไงคุณตีเล่าดิว่าคุณทำอะไรมาบ้าง
ใช่ครับ อันนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนสายไฟทั้งหมดเลย ทั้งระบบเลย
นี่
แล้วก็เพิ่มแบตมาอีกหนึ่งลูก
แบตหนึ่งลูก
เป็นเจ็ดลูกคันนี้
เจ็ดลูกแล้ว
คันนี้เป็นระบบ แปดสิบสี่ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์
ฟังไว้แปดสิบสี่โวลต์ยี่สิบสี่แอมป์
แล้วก็เปลี่ยนกล่องเป็นกล่องโมมากล่อง อี เอ็ม ร้อยโม
อีเอ็ม ร้อยโมมาแล้วเรียบร้อยมึงไม่ต้องห่วงหรอกกูบอกเลย
นี่
อี เอ็ม ร้อยย่อมาจาก Authentic ร้อยนี่คือเป็นความแรง
แต่มันก็ไอ
กูไม่รู้
มันก็ไอ
กูไม่
ไม่ขัดด้วยพอปล่อยพูดอ่ะ
กูไม่รู้กูไม่รู้ กูไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละผมว่ายกให้ช่างทำอย่างเดียวนี่เอาง่ายคือคือ modify มาแล้วดีกว่าเอางี้ดีกว่าเอาเป็นว่าแบบพร้อมเลยละกันเนี่ยเขายงเขาใหญ่เขาย้อยหรือนครนายกอะไรนี่คือพร้อมหมดนะครับไม่ต้องห่วง
อ่า
คันนี้ขับได้ไกลด้วย
ขับได้ไกลนะครับผมร้อยกิโลเมตรนี่ต้องมีแล้วต่อชั่วโมงนะ <laughs> แรงแรงเอางี้ดีกว่าเอาคุณเอาคุณเอารถผมไปขับเมื่อวานมานี่เออมาเดี๋ยวมานี่ก่อนเอารถกูไปขับแล้วเป็นไงจี
อืม กลัวตัวเทสครับนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู
เออมันเอาขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ขึ้นได้
นี่นี่นี่จีที่ไปจับมาได้เท่าไหร่
หนึ่งร้อยสิบสาม
เออแล้วร้อยสิบสามมึงบิดไหมเนี่ย
นี่ไง
โอ้ยทำไมกูจับได้ร้อยห้าล่ะ
โอ้ดูรถจะวิ่งจะสองโลแล้วยังไปขึ้นร้อยยี่เลยไอ้เหี้ยกระจอกขาย
ไม่ได้แล้วทำไมตอนกูขับกูไปจับกูได้ร้อยห้า
มึงไม่มี จี พี เอส อ่ะเขาไม่เชื่อมึงหรอก
กูมี อ้าว ไอ้หลังพูดไปที่ตอนที่เราไปจับกันสองคนนั่งซ้อนสองอะได้เท่าไหร่
พูดวัวกูตบปากมึงเลือดออกเลยนะ
ได้อะไรได้ร้อยเท่าไหร่ที่พี่ที่พี่บอกเฮ้ยไอ้หลังทำไมมันแรงจังวะ
กูตบเลือดออกเลย อ่ะพูด อ่ะพูดอ่ะอ่ะพูดเอา
ได้เท่าไหร่
พูดอย่าไปไหนอ่ะพูดอ่ะพูด
ร้อยเท่าไหร่ ร้อยเท่าไหร่
อ่ะพูดลองพูด
ร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบ
เออ
ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อน
ไม่ถึง
ปัญญาอ่อน
ตีเถอะ กูว่ามันอ่ะ
ทำไมมึงทำไมอ่ะ
อันนี้กูมองกูมองว่าอันนี้คืออคติอคติกับ
อ่ะ
<laughs> แบต
โอ้ยกูชาร์จเต็มเปี่ยมแบตขึ้นเก้าสิบแปดด้วย
แบต แบตน้อยแบตน้อยคือส่วนหนึ่งละอันนี้คือไม่ชาร์จแบต
แล้วรถนะ
ไม่ชาร์จแบตแล้วยังไง
รถ test ฟังก่อนรถรถ test นะ
ฟังกูก่อนฟังกูฟังกู
กูอ่าฟัง
และอีกอย่างหนึ่งมันอคติกับรถกู
มึง รถที่เขาจะไป test นะ
รถมันขับรถมันขับไม่ได้
ฟังนะรถที่เขาจะไป test อ่ะ
แล้วก็จะว่าเฮ้ยรถวิ่งน้อยวิ่งอย่างงู้นอย่างนี้
พอเอาไป test ใช่ไหมแบตมันต้องเต็ม
วายมาเต็ม
แล้วทีนี้ต้องปิดไฟทั้งหมด
แบตมึงต้องใช้ก่อน
ขนาดกูปิดไฟหมดแล้วอ่ะ
มึง ใช้ก่อน
รถไม่ยังไม่วิ่งถึงไหนเลยกระจอกร้อยสิบสามก็อยู่แค่นี้แหละมึงอ่ะเจ้าของเป็นอย่างนี้รถมึงวิ่งแค่นี้แหละ
มึงต้องใช้ก่อน มึง มึงย้ายก่อน อู้แรงเททรงสวยนะ
หืมเดี๋ยวกูเตะกาแตก
โอ้ทรงแบบทรงหล่อเลยอ่ะคือเอาจริงๆแล้วอ่ะผมมาพร้อมที่จะไปอยู่แล้วไอ้ปัญญาอ่อนนี่ก็ไปซื้อรถเหี้ยอะไรมาก็ไม่รู้
ก็ซื้อเวฟน้องครับ
โอ้ยมึงให้มันจริงหรือเปล่า
จริง
เอาเล่มอ่ะเล่มมันชื่อใคร
เล่มชื่อกู
ไป
<laughs> ทำไม
เดี๋ยวกูแฉนะ
แชร์ทำไม
ไม่ใช่รถมัน
รถเจ๊ทำไม เออรถเจ๊กูซื้อต่อ
ไม่ได้ซื้อไอ้ควาย
รถไม่มีก็เลยเอาของเขามาขับ
แล้วมึงจะไปโกหกคนดูทำไมว่ามึงซื้อ
อ้าวไอ้เหี้ยมึงไม่รู้จักวงการมายา ยูทูบเบอร์ไอ้สัตว์เป็นอย่างนี้ทุกคนแหละ รถคันนี้เผลอๆมึงอาจจะไม่ได้ซื้อมาด้วยรถมันก็ไม่มีเล่ม
เออกูแล้วกูแล้วกูจริง
ได้เล่ม
อืม
เล่มอยู่ไหน
อยู่ในห้อง
อุ้ย
แล้วมึงอยู่ในห้องทำไม
อุ้ย
เอามาให้มันจริงหรือเปล่าล่ะ
ไม่ให้จริงกูพูดตรงนี้แหละ
ไอ้หลังไปไปขับไปออกตัวพี่ดู
เออไปลองดิถ้าล้มกูถ้าล้มกูซ้ำเอา กล้าเปล่า เออมันกล้าเว้ย เออไปเอา
รถกูแม่งคือกูพร้อมมาไปวันนี้พรุ่งนี้ผมก็ไปได้แต่ไอ้ปัญญาอ่อนเนี่ยรถแม่งกระจอกไม่เสร็จสักทีอะไรก็ไม่รู้ จอดเป็นเดือนแล้วเนี่ย
บอกว่ารอแบตเออเข้าใจกันหน่อยดิว่ารถมึงพังยังพูดเลย
มันไม่ได้พัง
คือรอแป๊บนึงเสร็จแล้วแหละ
เวลาเวลาจะไปไหนอะไอ้หลังไปซื้อน้ำให้พี่หน่อยไม่เดินแล้วนะต่อยร้านนี้ควบรถแล้วพี่ตียืมรถหน่อยนู่นยืม
อืม เอารถกูไปไม่ขอกูด้วย
บางทีไม่ใช้ด้วยบางทีไม่ใช้เอารถไป
รถหน่อยเออ มาดิ โอ้โดน
โดนแดกไปละ
พี่แดก พี่แดกอะไร
โอ้ กูท้อว่ะ
มึงดูมันนี่เนี่ย
ไอ้หลังนอนอยู่บ้านวันนี้กูจะไปไอ้หลังนอนอยู่บ้านเลยพอเลย
เออไปอยู่นี่แหละพอแล้ว
กูเห็นสภาพนี้กูไม่เอาหรอก ไอ้หลังเอ้ยทำไมไปออกงั้นล่ะน้อง
กูกลัว
ไม่น่ากลัวหรอก
ฮิฮิฮิ
ยาวอ่อนนี้
เอาไงต่อ จะไปวันไหน
ไม่ต้องถามกูกูไปทุกวันแหละมึงอาจจะไปวันไหน
เอาแบกกูมากูก็ไปเลยกูจูนเก็บแป๊บเดียวรถกูอะทำว่าทำเซ็ตไม่หมดแล้ว
อันนี้จูนเสร็จแล้วใช่ไหมช่างรถผม
จนเสร็จแล้วครับจนเสร็จแล้ว
นี่เรียบร้อยแล้ว
วิ่งแค่นี้แหละ
เรียบร้อย มันกำลังมาอีก
เอาพอพอเอาพอเกินร้อยก็พอละรถมึงอะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อืม
สั่งท่อไปแล้วแดงบางทราย
กูถีบรถไฟฟ้า เอาเอาเอา
วางนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวคือผมอะไม่ต้องเป็นได้เช้าเพราะผมมาเพราะไอ้ปัญญาอ่อนนี่แหละ
ก็บอกกันว่ารอห้าสี่ห้าวันก็จะมาแล้วมึงก็ฟังสิก็มันเป็นเดือนแล้วมึงยังไม่ไปเลยเห็นไหมล่ะ
ก็มาเป็นเดือนแล้ว ก็กูไม่ไปกูรอมึงนี่แหละ
มึงจะรอกูทำไมรถก็มีซื้อมาแล้วต้องสี่หมื่นเจ็ดเออ รถเวฟก็ไปได้
ไม่ใช่เขาเล่นทริปไฟฟ้า
มึงก็เล่นไปก่อน
เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆนะ
มันลอยตามลมมา
ไอ้สัตว์เอ้ยไปไปทุกคนเดี๋ยวรอปัญญาอ่อนนี่แค่นั้นแหละ
อืม
ไอเอ๋อเนี่ย
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วสี่ห้าวันเจอกัน รอรับชมในช่องว่าทำอะไรเพิ่มเติม
อะไรกันไปจอดเป็นเละเป็นเทะไปหมด
ไม่เละครับก็คุมไปแล้วพลาสติก
โคตรกระจอกรถอะไรกันไม่รู้ไปไปไป
รอวันมาพังงาดอ่ะแค่นั้นแหละ
เจอกันครับทุกคน